สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และข่าวสารของนิโคลัส มิเคลสัน สื่อลูกหนังโลกได้ตัดเจ็ดคะแนนของนิโคลัส มิเคลสัน หลังจัดแอสซิสต์ช่วยทีมโอบีโอเรนเซ่บุกไปเอาชนะวิลเล่บีเคหนึ่งประตูต่อศูนย์สื่อลูกหนังโลกได้ตัดเจ็ดคะแนนแข้งพลังม้าทีมชาติไทย หลังยืนเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับทางโอบีโอเรนเซ่บุกไปเยือนวิลเล่บีเคปรากฏว่าเกมนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง นาที มิเคลสันก็จัดแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมจากการเตะมุม และเป็นแอสซิสต์แรกของนิโคลัส มิเคลสันบนเวทีลีกสูงสุดเดนมาร์ก ล่าสุดโซฟาสกอร์สื่อวิเคราะห์สถิติลูกหนังโลกได้ตัดเจ็ดคะแนนของมิเคลสันสูงเป็นอันดับที่สามของทีมในตำแหน่งผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ โดยเกมนี้นิโก้ได้คะแนนสูงถึง เจ็ดจุดห้า คะแนน สำหรับนิโคลัส มิเคลสันเจ้าตัวจะบินมาเข้าแคมป์กับทีมชาติไทยในวันที่ สิบสี่ มีนาในการคัดตัวโลกสองนัดกับเกาหลีใต้ ไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีผู้ชมรวมกันสูงถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก คน เกมคู่ชลบุรี เอฟ ซี เปิดสนาม ยู ที เอ สเตเดียม พบกับบุรีรัมย์มีผู้ชมสูงถึง แปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน อันดับสอง บี จี ปทุมเปิดบ้านพบสุโขทัย ผู้ชม หกพันแปดร้อยสิบห้า คน อันดับสาม การท่าเรือ เอฟ ซี พบอุทัยธานี เอฟ ซี ผู้ชม สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน อันดับสี่ เชียงรายพบแบงคอก ผู้ชม สามพันเก้าร้อยสามสิบห้า คน อันดับห้า เมืองทองเปิดบ้านพบขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้ชม สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน อันดับหก ราชบุรี เอฟ ซี เปิดสนามโซล่าปาร์ค พบกับลำพูนวอริเออร์ ผู้ชม สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คน อันดับเจ็ด ประจวบพบเทโร ผู้ชม สองพันห้าร้อยสิบสอง คน และอันดับแปด นครปฐมพบตราด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คน ไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้ชมรวมกันทั้งแปดสนามอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก คน เปิดโสม สิบ กองหลังทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม สยบกองหน้าเกาหลีใต้ในศึก ดับเบิลยู เอฟ เอฟ คัพที่ซาอุดิอาระเบีย โค้ชละอิสระศรีทโร กุนซือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม และที่ปรึกษาอย่างมาชาทราอิชิ เตรียมที่จะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลทำศึก ยู ยี่สิบสาม ดับเบิลยู เอฟ เอฟ คัพที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนัดแรกไทยเราจะพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบ มีนา ซึ่งฟุตบอลรายการนี้เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลรายการ ยู ยี่สิบสาม เอเชียคัพที่กาตาร์ เปิดโสม สิบ กองหลังตัวเต็งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ทำศึก ดับเบิลยู เอฟ เอฟ คัพที่ซาอุดิอาระเบีย หนึ่ง โจนาธานเคนดี จากราชบุรี เอฟ ซี สอง ชนภัทรบัวพันธ์จาก พี จี ปทุม สาม ธงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี เอฟ ซี สี่ วรินทร์จำนวนวัฒน์จากชัยนาทฮอร์นบิล ห้า ฉัตรมงคลเลียงรัตนโรจน์จากชลบุรี เอฟ ซี หก เจมส์เบเลนฟอร์ดจากอุทัยธานี เอฟ ซี เจ็ด ธวัชชัยอินประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แปด วลิตชูทองจาก บี จี ปทุม เก้า ทรงวุฒิไข้ควรจากเมืองทอง และ สิบ วรงกรทองใบจากคอสตอมยูไนเต็ด ครับ นี่คือ สิบ กองหลังตัวเต็งลุยศึก ดับเบิลยู เอฟ เอฟ คัพที่ซาอุดิอาระเบีย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ